เอาเป็นว่ากูไม่รู้มึงเป็นใครแต่กูรู้ว่ามึงติดคุกแน่กูบอกมึงแค่นี้แหละ
แล้วผมถามก่อนว่า อ่ะ ฮัลโหลครับ
นี่ ช่างต้อมนะ
ฮัลโหลใช่ครับใช่ครับ
เออทนายไพศาล
ครับผม
เออช่างต้อมมันมีผู้เสียหายมาเยอะมากตอนนี้นะ
ครับครับทนายว่า
เออ อ่าพี่พูดว่าช่างต้อมพี่ยังไม่รู้ว่าต้อมไหนเป็นใครชื่ออะไร
ครับผม
ไม่ต้องมาหมอฟ้องหมิ่นประมาทอะไรนะเดี๋ยวจะโดนหนักเตือนนะไปเจอกันที่ศาล
ไม่ได้หมอไม่ได้หมอครับพี่ไพศาล
เออเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลเดี๋ยวบอกให้ตอนนี้มีมายี่สิบกว่าคนนะไอ้บริษัทอะไรหน้าเพจเอาหมด
ผม อ่าได้ได้ครับแต่ว่า พี่ก็ปล่อยให้ผมพูดหน่อย
ต้อมไปเจอที่ศาลอาญารัชดานะผู้เสียหายยี่สิบคนจะฟ้องประมาณยี่สิบกรัม
ครับ ก็ ไม่เป็นไรครับพี่ส่งหมายมาเลยแต่ผมถามก่อนพี่พูดแบบนี้มาเนี่ยพี่พี่กลายเป็นพี่หมิ่นผมแต่ผมไม่ได้อะไรกับพี่แต่ผมถามว่า
พี่ ไอ้น้องไอ้น้องก่อนจะพูดว่าหมิ่นน่ะไปฉลาดก่อนกูยังไม่รู้เลยต้อมไหน
หลังไหนไม่ได้บ้านพี่
พูดว่าช่างต้อมอะต้อมไหนชื่ออะไรนามสกุลอะไรไม่รู้
ต้อม
เข้าใจเปล่า
พี่ยังไม่รู้แต่พี่พูดกับผมแบบนี้แล้วอ่ะ
เออแล้วยังไงมึงก็ไปแจ้งความสิ รีบแจ้งนะ
ผมจะแจ้ง ผมพี่ไม่ต้องใส่อารมณ์พี่แล้วผม
เฮ้ยหลอกคนไปเยอะหลอกคนไปเยอะไอ้น้องเดี๋ยวโดนแน่กูไม่ปล่อยไว้บอกให้
ผมหลอกผมหลอกอะไรพี่ผมหลอกอะไรพี่มาพูดแบบนี้ผมผมหลอกอะไรพี่พูดมาก่อน
เออมึงก็ไปแจ้งความเดหมิ่นประมาททำไมไม่รีบแจ้งอ่ะ
ผมจะแจ้งพี่ได้ยังไงผมยังไม่รู้เลยพี่ไพศาลเป็นใคร เออพี่ตั้ง
<laughs> เอาเป็นว่ากูไม่รู้มึงเป็นใครแต่กูรู้ว่ามึงติดคุกแน่กูบอกมึงแค่นี้แหละ
แล้วผมถามก่อนว่า อ่ะติดติดไอติดก็ติดผมพี่ผมไม่มีอะไรจะเสียหรอกแต่ผมถามว่า
เออได้เสียแน่ไอ้น้องกรรมเยอะ
พอผมถามกลับเนี่ยพอ
โกงเป็นกำกำอ่ะ
พอ
เคสของพวกเราทั้งหมดเนี่ย มันเข้าข่ายฉ้อโกงเดี๋ยวจะบอกผู้ชมทางบ้านไว้ด้วย
อืม
เวลามันมีเคสก่อสร้างเนี่ยผู้รับเหมาเขาเรียกสัญญาจ้างแรงงานนะเวลาเราจะไปสืบพวกนี้ในศาลเนี่ยเวลาตำรวจไปเขาไม่ค่อยรับแจ้งหรอกอันนี้ต้องเข้าใจเขาเพราะส่วนมากพอมีสัญญาเนี่ยใช่ไหมพอไปถึงตำรวจบอกไปฟ้องแพ่งเอาอ่าถ้าในกรณีที่เขาเป็นนิติบุคคลเนี่ยเราฟ้องเป็นคดีผบได้คดีผู้บริโภคแต่ถ้าเป็นบุคคลทำสัญญาเนี่ยฟ้องแพ่งเพราะมันฐานละเมิดผิดสัญญานะคนก็บอกมันเป็นเรื่องการไม่ลงงานผิดสัญญานั่นนู่นนี่พี่ไปได้ keyword มาอย่างหนึ่งว่าถ้าจะสืบให้ถึงโดยพยานหลักฐานนะต้องสืบให้เห็นเจตนาเขาว่าตั้งใจมาหลอกยังไงฉะนั้นน้องแยกสองคำนี้ออกเจตนากับหลอกเจตนาเนี่ยเขาต้องรู้ในข้อเท็จจริงเรื่องนั้นน่ะในกฎหมายอาญาว่ามันข้อเท็จจริงนะเขามีเจตนาที่จะมาหลอกเราว่าผู้คนเนี้ยเขาต้องการสร้างบ้าน
ค่ะ อืม
คนนี้เขาต้องการมารับงาน
อืม
รู้แล้วแล้วเขาก็บอกเราว่าเขาจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้เราแต่มันไม่เกิดขึ้นจริงแต่เขาจะใช้เทคนิคว่ามาสร้างไว้หน่อย มาลงหลุม footing นั่นนู่นนี่มาทำตะกร้อไว้หน่อยให้รู้ว่าเป็นสัญญาทางแพ่ง
อืม
คือปิดบังข้อเท็จจริงที่ควรจะแจ้งอันนี้เรื่องแรกก่อนนะพี่เอาเข้าเอาเข้าเป็นอาญาได้แล้วนะให้สบายใจนะน้องบอกหุยพี่เรื่องมันเกิดสามปีแล้วอะตั้งแต่ปีหกสี่
โอ้จะตามได้ไหมคะ
น้องอะคนเดียวแต่เผอิญความที่ไอ้ไอ้มิจจี้คนนี้ซวย
อืม
เพราะน้องไปตามหาในเพจถูกต้องไหมแล้วเจอผู้เสียหายเป็นสิบเลย
ค่ะ
ไอเนี่ยไม่มีอายุความแล้วเพราะโทษของฉ้อโกงประชาชนตามมาตราสามสี่สามเนี่ย
อืม
โทษห้าปีอายุความสิบปี อืม
เลิศ
สิบปีนะหกสี่นี่สิบปีต้องไปจบที่เจ็ดสี่นะอันนี้ก็เป็นการฉ้อโกงแรงงานด้วยแล้วก็รวมไปในกลุ่มผู้เสียหายด้วย
อืม อืม
แล้วที่สำคัญเมื่อกี้พี่ฟังข้อเท็จจริงพี่เห็นว่าเขามีการโฆษณาในเพจบางคนบอกฉ้อโกงประชาชนคนเดียวฉ้อโกงประชาชนได้ไหม ฉ้อโกงได้คำว่าฉ้อโกงประชาชนตามมาตราสามสี่สามเนี่ยหมายถึงทำให้ประชาชนทั่วไปรู้
อืม
คือแค่โปรโมทเพจมาเนี่ยก็เป็นละแล้วแถมไอ้พี่ชายอะไรที่ต่างนามสกุลกันเนี่ยนะก็ถือว่าแบ่งหน้าที่กันทำตามมาตราแปดสิบสามแม่ด้วยโดนหมด
อืม
ฉะนั้นเสร็จเคสนี้พี่รับเอง
อืม
อ่ะในส่วนอีกประเด็นหนึ่งเขาฟ้องหนูหมิ่นประมาทใช่ไหม
โอ้นี่ฟ้องช่าง
ขู่หรือฟ้องแจ้งความไปแจ้งตำรวจใช้ใช้เออใช้มือตำรวจตำรวจเนี่ยไอ้ทางนั้นพี่พี่พี่ดูทรงนะพอไปแจ้งเสร็จเราไปเขาไม่มาคือเลิกประมาณนี้ไหมตำรวจยังไม่ตั้งรูปคดีนะอาจจะมีการไปแจ้งความตำรวจแล้วนะต่อให้มันฟ้องเองหรือแจ้งตำรวจเรามีข้อต่อสู้ได้ ตามมาตราสามสองเก้าวงเล็บหนึ่งเนี่ยคือถ้าเราโดนฟ้องคดีหมิ่นประมาทโฆษณาเราไปโพสต์ในเพจเนี่ยถ้าเราเป็นคนมีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเราสู้ได้ตามมาตราสามสองเก้าวงเล็บหนึ่งถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้ววงเล็บสามเขาก็บอกว่ามันเป็นอุทาหรณ์สังคมด้วย
อืม
ไอ้มิจจี้เนี่ยเราเลยโพสต์ไปไม่ต้องไปกลัวแต่นี้ประเด็นก็คือรวมกันให้ได้มากนัดวันกันให้ตรงๆอย่าแบบแยกมาว่าเอออันนี้ไม่ว่างมันเป็นมันเป็นส่วนได้ส่วนเสียของหนูพี่ยินดีจะช่วยแล้วนะครับไอการดำเนินคดีมันไม่ยากนะครับไปที่ตำรวจหรือฟ้องตรงก็ได้ต้องตรงไปตรงมานะถ้าให้พี่ช่วยเนี่ยพี่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยทุกอย่างพร้อมให้ทีมทนายสอบร่างฟ้องของพี่ไม่เกินเดือนครึ่ง
อืม
พอร่างฟ้องส่งศาลศาลจะใช้เวลานัดนัดแรกนัดไต่สวนไม่เกินสี่สิบห้าวันเรื่องนี้จะต้องจบภายในไม่เกินสี่เดือน
อื
ถ้ามันมาไก่เกลี่ยเกม
ม